สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะมื้อนี้แม่เพ่นมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องของวันที่ สาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้แม่เพ่นจะพา เอฟ ซี มาตามเอาแนวทางของสี่เซียนกันนะคะฮานอย เด็ดๆ แม่นๆ เนาะ เอา หลังจากเมื่อวานนี้ได้ลุ้นผลฮานอยและลาวพัฒนาไปแล้วเป็นจังใดกันแน่ค่ะ เอฟ ซี แม่เพ่นมาถามข่าวข้าวเนาะ โอ้ยบ่ถึกอีกแล้วเนาะค่ะเก้าหนึ่งคักๆไปออกทั้งหน้าเนาะค่ะ เอฟ ซี เสียดายแห้งแห้งค่ะเนาะ ไปออกหกโตทั้งหน้าพุ่นเนาะผู้ใดที่ว่าเขตใดที่ซื้อหกโตทั้งหน้าจะได้นะคะเนาะ เสียดายค่ะ เลขออกสี่ศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ สี่ตัวหกตัวก็คือสี่เออเก้าหนึ่งสี่ สี่ศูนย์ศูนย์ห้าลาวพัฒนา แม่เพ่นก็ซื้อว่าซั่นเมื่อคืนนี่เนาะซื้อของพี่ประหัสแหละเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจ มั่นใจก็ไปออกทางหน้าเสยเลยเนาะเก้าหนึ่งเนาะเสียดายครับ มาออกทางหลังให้ ทุกคนก็บ่ได้เนาะ เอาค่ะ เอฟ ซี ถ้าเลขหลุดก็ขอฝากกำลังใจให้ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ด้วยคือเก่าเด้อเนาะค่ะกำลังใจให้แม่เพ็ญนำแน่ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆให้ด้วยเนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญ ก็อยากฝาก เอฟ ซี ทางช่องว่าผู้ใดอยาก จะ สั่งจองครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำเนาะก็สั่งจองมาได้ค่ะหนึ่งชุดมีครีมหนึ่งหนึ่งกระปุกเอ่อครีมกลางวันหนึ่งกระปุกครีมกลางคืนหนึ่งกระปุกและสบู่หนึ่งก้อนนะคะ ส่วน ยาแคลเซียมผู้ใดมีอาการปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาห้าร้อยบาทยาบำรุงสายตาหมดโปรสี่ร้อยห้าสิบแล้วเด้อค่ะเนาะจะมาจัดเป็นปกติแล้ว ยาบำรุงสายตาห้าร้อยบาทเนาะค่ะผู้ใดมีอาการน้ำตาไหลเจ็บตาเนาะหรือว่ามีอาการตามัวเนาะเครื่องเครื่องตากะเอาไปกินได้บำรุงได้เนาะขี้นอนตื่นขี้ตาออกหลายจังซี่นะเนาะเอาไปกินได้เด้อเนาะ ส่วน ผู้ใดอยากจะบูชาเนาะค่ะเบี้ยแก้หลวงปู่ศิลาหรือว่ากำไลยกเนาะค่ะนี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เนาะผู้ใดแขนใหญ่แขนน้อยก็สามารถเข้าได้ตูดตูดออกตูดเข้าได้ค่ะนี่ค่ะ เนาะ แต่ว่าเอาไปแล้วให้เอาไฟจี้ส่วนนี้เด้อนี่ค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าเขาเจ้าจะขอดบ่แน่นมันจะหลุดเนาะค่ะนี่ไปฮอดแล้วเอาไฟจี้ส่วนนี้เด้อเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ส่วนน้อยๆนี่อยู่ในหัวนกตุ้มนี่ ถามว่าบ่จี้มันจะหลุดนะคะเขาเจ้าขอดบ่แน่นเนาะ เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองกับครอบครัวนะคะ ถ้าเชื่อและศรัทธาแล้วค่อยสั่งจองค่อยบูชานะคะ ถ้าจิตไม่ศรัทธาหรือว่าบ่เชื่อเศร้าไปกะบูชาไปกะเป็นธรรมดาเนาะ จะบ่มีหยังเกิดขึ้นนะคะ เอฟ ซี ต้องมีแรงศรัทธาและความเชื่อถึงจะเห็นผลนะคะเนาะฝากด้วยค่ะ เอาสาธุสาธุสาธุผู้ใดมีอยู่แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆค้าขายร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ระลึกถึงปู่ก็จะอาจจะประสบผลสำเร็จได้ที่เฮาต้องการนะคะ เอาคลิปนี้ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะว่าซีเซียนจะได้ตัวใดมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะฮานอยเด็ดๆแม่นๆเข้าทุกวันถูกทุกวันนะคะ ฝากด้วยค่ะ เอานี้เนาะค่ะ เอฟ ซี มาเบิ่งผลฮานอยของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่อยเข้าไปตามเอาตัวเลขแนวทางมื้อนี้กันต่อค่ะกามาเบิ่งผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกที่สองศูนย์เก้าล่างออกศูนย์สี่นี่ค่ะศูนย์สี่ก็ไปออกที่ลาวพัฒนาเนาะนี่แหละ เอฟ ซี แม่เพ่นว่าลาวกับฮานอยจะออกตามๆกัน ส่วนลาวกับไทยก็จะออกตามๆกันจังซี่นะแม่เพ่นสังเกตมาโดนแล้วเนาะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องสังเกตไปด้วยกันนะคะเนาะส่วนนอยปกติบนศูนย์หนึ่งสองล่างห้าห้านอย วี ไอ พี บนแปดหนึ่งสองล่างห้าห้าเลขอีหยังจะมามาออกคือกันทั้งบนทั้งล่างเนาะงึดหลายต่างแต่หลักร้อยแค่ตัวเดียวเท่านั้นบ่อยากจะพากเลยค่ะบ่อยากจะพรรณนาเลยค่ะเนาะเลขบอกเมื่อวานนี้ค่ะฮานอย ส่วนของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ฮานอยวิ่งลูดที่ห้ากับสองตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะห้าก็มาสองก็มาแต่ว่าจับคู่ให้เขาแค่หนึ่งสองหรือว่าสองหนึ่งเพิ่นให้มาสองหนึ่งเลขออกหนึ่งสองทั้งนอยปกติและ วี ไอ พี บนนะคะเนาะของเซียนโคราชค่ะ ส่วนของเซียนอุดรศูนย์กับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่ให้เขาที่ศูนย์เก้าตรงๆบนของนอยพิเศษและหนึ่งสองตรงๆของบนนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะคะเนาะของเซียนอุดรแตกทั้งสามนอยตรงๆทั้งสามนอยเลยเนาะเมื่อวานนี้ ส่วนมื้อนี้ตามต่อค่ะ เอฟ ซี เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอยเมื่อวานนี้หนึ่งกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวจับคู่ให้เข้าที่หนึ่งสองตรงๆบนของนอยปกติและ วี ไอ พี นะคะเนาะของเซียนเชียงใหม่ก็เข้าค่ะเมื่อวานนี้เลขมาตรงกันเนาะ และของพี่พหัสให้มาวิ่งลูดสามกับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเข้าตัวรองมาตัวรองนะคะ จับคู่ให้เขาก็ชุดรองก็คือหนึ่งสองตรงๆ บนของนอยปกติและ วี ไอ พี ค่ะเนาะของแต่ละเซียนได้ผลงานไปแล้วค่ะวันที่สองเมื่อวานนี้ เดี๋ยวมาเพ่นผ้า เอฟ ซี มาเอาตัวเลขแนวทางวันที่สามสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดกันต่อเลยค่ะ วันนี้เจ้าแรกก็คือของพี่พหัสให้มาวิ่งลูดหนึ่งกับสองตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสองชุดเน้นหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปด ชุดรองสองสี่สองห้าสองเจ็ดและสองแปดนะคะฮานอยของพี่พหัสหรือว่าพหัส channel เนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องผู้ใดติดตามทางเพจบอกเลยค่ะให้ยกเลิกเนาะเพราะว่าเป็นเพจปลอมทุกทุกเพจมีคนหลายคนที่โดนโกงโดนตัวโอนเงินให้แต่ว่าบ่แม่นบัญชีพี่พหัสเนาะเพิ่นส่งมาให้เบิ่งเป็นชื่อของนายทูลลุงตี้เนาะค่ะชื่อที่เป็นมิจฉาชีพที่ว่าตัวเอาเงินคนเนาะมาเอาชื่อเฮาไปอ้างจังซี่น่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งและเห็นแล้วก็ฝากบอกต่อๆกันเด้อเนาะมิจฉาชีพมันหลายจะเฮ็ดหยังจะโอนเงินให้ไผก็ให้ระมัดระวังกันแน่เนาะสอบถามดีๆค่ะ อย่าไปหลงเชื่อง่ายๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้สองนอยตรงๆเนาะค่ะ บนทั้งสองนอยเลย ได้แล้วเนาะของพี่พหัสฮานอยแม่นๆ มาต่อที่เซียนโคราชนะคะ วันนี้เซียนโคราชให้วิ่งลูดที่แปดกับเก้าเนาะตัววิ่งตัวลูดเน้นที่แปดรองเก้าชุดเน้นก็จะเป็นแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ชุดรองก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม และเก้าสี่ค่ะเนาะของเซียนโคราช ส่วนเมื่อวานนี้ให้มาวิ่งลูดก็เข้าทั้งสองตัวนะคะเนาะของเอาประมาณอันนี้เซียนอุดรขอโทษหลายๆ เอฟ ซี นี่ค่ะเซียนโคราชก็วิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวคือกันเนาะแต่ว่าจับคู่ให้เขาแค่สองน้อยเนาะออกตัวกลับบนของนอยปกติและ วี ไอ พี ส่วนห้าบ่มีเบิ้ลเนาะบ่มีห้าห้าถ้ามีห้าห้านี่จะได้บนได้ล่างเลยเนาะค่ะเอาได้แล้วของพี่ประหัสและเซียนโคราช เอฟ ซี ทั้งช่องก็แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าเนาะฝากบอกเด้อนะคะ เอฟ ซี ฝากบอกหมู่เพื่อนพี่ญาติพี่น้องที่ผู้ใดติดตามทางเพจเนาะค่ะ เป็นแนวทางที่พี่ประหัสว่างในช่อง YouTube เนาะแต่ว่าเขาเจ้าดึงไปทางเพจค่ะดูดเอาไปลงทางเพจเนาะจะเป็นเสียงเฮาคนเฮานี่แหละเป็นคนเฮ็ดเป็นคนทำคลิป แต่ว่าตัวจริงแล้วที่จริงแล้วเป็นของปลอมเบิดเนาะค่ะ ของเฮามีแค่ช่องทางเดียวก็คือทาง YouTube เท่านั้นเนาะของแท้จะอยู่ที่ทาง YouTube เท่านั้นนะคะ ของพี่พหัส บ่ว่าจะเป็นช่องพหัสคนเดิมพหัส channel เนาะให้มาติดตามทาง YouTube เท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ฝากบอกต่อๆกันด้วยค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ เอฟ ซี มาต่อที่ของเซียนอุดรเมื่อวานนี้แตกถล่มทลายเลยเนาะสามนอยมาตรงๆเลยค่ะ เอฟ ซี สามนอยมาตรงๆนะเมื่อวานนี้วันนี้ได้มาแล้วเซียนอุดรให้วิ่งลูดที่หนึ่งกับห้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองห้านะคะ จับคู่ที่หนึ่งห้าชุดเน้นนะคะนี่ชุดเน้นจะเป็นหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ชุดรองก็จะเป็นห้าสี่ ห้าหกห้าแปดแล้วก็ห้าเก้านะคะของเซียนอุดรค่ะ ส่วน เมื่อวานนี้นี่ค่ะผลงานออกมาได้สวยงามมากค่ะเนาะเอา จับพิษอีกแล้ว <laughs> เอฟ ซี ค่ะเพื่อนๆกันเลย นี่ค่ะ ศูนย์กับหนึ่งมาทั้งสองตัวเนาะวิ่งลูด <coughs> จับคู่เข้าที่ศูนย์เก้าบนของนอยพิเศษและหนึ่งสอง บนของนอยปกติและ วี ไอ พี เนาะเข้าตรงๆทั้งสามนอยเลยเนาะของเซียนอุดรวันนี้ก็ให้ที่วิ่งลูดหนึ่งกับห้าเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิงแล้วก็พิจารณากันเอาค่ะ ส่วนของเซียนอุดรได้แล้วมาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดบนล่างที่สามกับสี่วันนี้เน้นให้ที่สามรองสี่นะคะตัววิ่งตัวลูดส่วนชุดเน้นจับคู่ก็จะเป็นสามหนึ่ง สามสี่สามแปด สามเก้าเนาะแล้วก็ชุดรองก็จะเป็นสี่หนึ่งสี่ห้าสี่แปดแล้วก็สี่เก้านะคะของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดหนึ่งกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้เขาสองน้อยก็คือหนึ่งสองตรงๆบนของน้อยปกติและ วี ไอ พี เสียดาย สี่ บ่มี สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะนี่ค่ะสี่มาอยู่แต่ว่าบ่มีสี่ศูนย์คันสั้นสิแตกสามน้อยคือเซียนอุดรเลยเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาสองเซียนกันต่อเลยเนาะ แคปหน้าจออาหารน้อยเด็ดๆแม่นๆของเซียนอุดรและเซียนเชียงใหม่วันนี้กันเด้อเนาะ ได้ครบทุกเซียนแล้ว เอฟ ซี เตรียมตัวมาแคปหน้าจอไปน้ำกันค่ะเดี๋ยวแม่เพิ่นจัดเรื่องของสวยๆงามๆ เอฟ ซี จะได้แคปหน้าจอ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญลืมเฮ็ดอ่าเรื่องซีเซียนให้เป็นคลิปฮานอยเนาะ เมื่อวานนี้ขอโทษหลายๆค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญเฮ็ดคลิปแล้วแม่เพ็ญว่าแม่เพ็ญปล่อยสาธารณะแล้วเมื่อวานนี้ลืมคักลืมแน่ค่ะบ่ได้ปล่อยเนาะ เอฟ ซี ถามมาว่าแม่เพ็ญคือบ่เห็นลงฮานอยเอาลงไปแล้วจ้าว่าซั่น ลงไปแล้วจ้าว่าซั่นมาเบิ่งอ๋อเจ้าของบ่ได้ปล่อยสาธารณะค่ะเนาะมันก็เลยบ่ไปเลขเด้งขึ้น YouTube แม่เพ็ญขอโทษขออภัยนำเนาะจนว่า ห้าโมงแล้วเนาะแม่เพ็ญจึงปล่อยได้คัน เอฟ ซี บ่ทวงมาแม่เพ็ญก็อาจจะ บ่ได้ปล่อยเลยเมื่อวานนี้ลืมคักลืมแน่เนาะจั่งซี้ล่ะคันว่าแม่เพ็ญเฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ก็ตักก็เตือนแม่เพ็ญมานำเด้อเนาะบางคนเฮาก็มีหลงมีลืม ให้โอกาสเด้อเด้อจ้าเนาะเอาแคปหน้าจอได้หรือยังคะฮานอยสี่เซียนวันนี้ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ